อ่าน้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดร้อย
ร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ
ก็ไปปล่อยมาเลยเนาะ
ครับผม
ก็มาแทนทั้งคู่ ก็วันนี้เจอกับ
ยิ้มสยาม
เจอกับยิ้มสยามนะ เจอกับเขามากี่เดือนแล้ว
มาสามครั้งแล้วครับนี่ครั้งที่สาม
สาม เอานี่ครั้งที่สามอ่าสองครั้งก่อนหน้านี้เรา
ครับผม แพ้ชนะกันมา
ผัดแพ้ปัจนะมาครั้งแรกเราแพ้เขายังไงเอาถามก่อนเลย
แพ้เขาครับ อ่าน่าจะแพ้ทรงมวยครับ
อ่า แพ้ทรงมวยไปถอย
ครับ
แล้วครั้งล่าสุดอ่ะ
ก็ชนะครับ
ชนะยังไง
ก็น่าจะได้ลูกขยันครับ
อ่า แก้ด้วยการมาขยันเลย
ครับ
นะ แล้วไฟนี้เราเก็บตัวอยู่ที่
แสงมรกตครับผม
ก็มาอยู่นี่ยาวเลย
ครับ
นานมาอยู่กี่วันแล้วเนี่ย
ก็ประมาณ ประมาณสิบวันครับ
เออ ก็มาทำร่างกายประมาณสิบวันแล้ว
ครับผม
ตอนแรกเรามีรายการหรือยัง
ก็มีแล้วครับ
มีแล้วเหรอ ช่วงเดือนไหน เดือนหน้า หรือว่าสิ้นเดือนนี้
ครับ ตอนแรกเห็นว่าสามสิบเดือนนี้ครับแต่ว่ามาชกวันนี้แทน
อ๋อ ก็เลยขยับขึ้นมา
ครับ
วันนี้ก็เลยน้ำหนักมาสบายๆร้อยสิบเจ็ดนี่ได้คุมมากี่โลเนี่ย
ประมาณโลนิดๆครับประมาณ
อ๋อก็ซ้อมปกติก็น่าจะผ่านแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เลยกินมาสบายๆ เอาวันนี้ชั่งครั้งแรกผ่านเลยไหม
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
ผ่านครับ
<laughs> ผ่านเลยเออแล้วเราน้ำหนักนี้เคยต่อยไหมเนี่ยร้อยสิบเจ็ด
ครับผม ไม่เคยครับ
ก็ไปปล่อยเลยนะทุกทีก็เหมือนชกบ้านนอกเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่แบบว่าไม่ต้องทำน้ำหนักเลย
ครับผม
นะครับผม แล้วกับเขานี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้างเจอมาสองครั้ง
ต้นต้นเขามีหมัดครับผม
เออต้นๆเขาแรงนะ
ครับ
แล้วเราแก้ไง
ก็เราแบบเราพวกแรงปลายครับผม
อ่า ก็คือปล่อยให้เขาใส่ไปก่อน เดี๋ยวเขาไปแผ่วเองอ่ะแล้วแผ่วจริงไหมล่าสุดเนี่ย
ครับผม โอ้แผ่วจริงครับ
แผ่วจริงนะ เออ แต่คิดว่าวันนี้เราจะชกเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ครับผมก็ชกเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม โอเคนะครับผม เราได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้วปีนี้
ประมาณเจ็ดแปดไฟต์ครับประมาณนั้น
เจ็ดแปดไฟต์แล้ว โอ้ ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยตอนนี้
ก็น่าจะแปดสิบแล้วครับ
เออ ก็มั่นใจเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
มั่นใจเลยครับ สิบเจ็ดครับผม
ผลจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้ว
ไปปล่อยประมาณห้าสี่ห้าสิบห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยมวยเดินมวยบูครับ
อ่า ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบหกครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณสามสี่สิบ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
สามสี่ ครับผม
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
สวัสดีครับ พี่น้องทางบ้านนะครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับพลอยมงคลจอเมืองศรีครับ
อืม อืม วันนี้
ครับ
ย้ำแค้น
วันนี้ย้ำแค้นดูในเวทีนะครับ
เออ โอเค โอเคขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับ
น้ำต้นหน่อยครับ
ครับยิ้มสยามสถานปีใหม่
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ก็ไปปล่อยมาเลยเนาะ
ครับ
ก็เราเจอกับใครวันนี้
พลอยมงคลครับ
เจอพลอยมงคลนะเจอมาอีกครั้ง
ครับ สองครั้งแล้วครับ
สองครั้งล่าสุดเลย ครั้งแรกเรา
ชนะครับ
ชนะเขามาแล้วครั้งล่าสุดอะ
แพ้คะแนนครับ
แพ้มา เราชนะเขายังไง เอาถามก่อนเลย
ก็ ได้ลูกขยันมาครับไฟต์แรกครับ
อ่าแล้วล่าสุดที่แพ้อะ
หมดหมดแรงเลยครับ
หมดแรงนะแล้ววันนี้ปล่อยๆมาชกเลยตอนแรกเรามีรายการเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่มีครับตอนแรกไปแทนเขาครับแต่ว่าคนละศึกครับ
ยัง อ๋อ อะไรนะ
ไปแทนครับแต่ว่าคนละศึกเลยไม่ได้ต่อยครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้ต่อยนะ
แล้วก็มาแทนนี่ครับ
ก็เลยนี่ก็มาแทนอีกเราก็เลยได้ซ้อมต่อ
ครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับ
สวนอาหารปีกไม้ครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีกำไรหยกครับแล้วก็ กำปั้นทองครับ
ครับผมไฟล์นี้เก็บตัวรวมๆทั้งหมดเลยกี่วันละ
มาแทนนะไม่ไม่ได้ซ้อมนานมาก
อ่าก็ซ้อมก็แค่วิ่งทำร่างกายเฉยๆ
ครับ
นะครับผมแล้วเจอเขามาสองครั้งมีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ลูกเตะเขาครับ
เออคิดว่าวันนี้บังแข้งอยู่ไหวไหม
น่าจะไหวแล้วไฟต์นี้
โอเคนะครับเออคิดว่าไหวนะก็รู้รู้ทางกันอยู่แล้ว
ก็เจอมาบ่อยแล้วครับ ครับ
แล้ววันนี้ได้คุมมาไหมเนี่ย ได้คุมน้ำหนักมาบ้างไหม
ครับ ก็มาลดสองโลครับลดประมาณสองโล
เออลดมาสองโลวันนี้ก็ลดจุดสองสบายๆเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ก็ห้าสิบห้าโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็ห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยครับยิ้มสยามครับ
ครับผมขอบคุณครับ